วงผู้ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องลูกโป่งครับ
ค่ะ มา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 
เอาละ
เอาละค่ะบุ๋มขอทำหน้าที่ร่วมนะคะ เป็นพิธีกรประมูลนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็ทำกันทุกๆปีนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยนะคะ เราได้พื้นที่จากพารากอนนะคะ ก็ขอขอบคุณทางพารากอนด้วยนะคะ แต่วันนี้ก่อนที่จะมีการประมูลชิ้นอื่นๆต่อไปข้างๆบุ๋มนี่เราเริ่มกันเลยก็แล้วกันดีไหมคะน้องพัชชาซึ่งเอ่อตอนประมูลเนี่ยนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะให้น้องก็ดูสวมให้ดูนะคะว่าใส่ยังไงนะคะ ดูสวยแค่ไหนนะคะ แล้วน้องพัชน้องพัชชาเนี่ยจะลงไปรับตังค์ถึงที่เลยนะคะจะเริ่มประมูลกันที่เท่าไหร่ดีคะ
อย่าง อ่า
เอ่อในเมื่อนะคะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอตั้งราคาที่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อ่า อ่า
เงินทุกบาททุกสตางค์เราให้ทางสภากาชาดไทยนะคะซึ่งแน่นอนสำหรับหลายต่อหลายคนที่เอ่อบอกว่าเออบริจาคเลือดไม่ได้หรืออะไร
ครับ
ยิ่งต้องร่วมทำบุญใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าการรับบริจาคเลือดแต่ละครั้งเนี่ยนะคะถุงถุงรับเลือดเนี่ยทุกอย่างเป็นเอ่อสิ่งที่เราจะต้องลงทุนทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อในการรับบริจาคดังนั้นทุกบาททุกสตางค์เข้ากาชาดทั้งนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครจะเริ่มยกมือค่ะ
ใครมากใครมากกว่าหนึ่งพันเท่าไหร่ครับ
ใครจะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าคะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทด้านนี้นะคะ
ห้าร้อยบาทครับเอาละ
เหตุผลทันตาเลยค่ะอย่างนี้
โอ้ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะคะเอาละค่ะ แล้วดิฉันนับหนึ่งสองสามนะคะ
อ่า สำหรับ
จะเป็นการปิดการประมูลนะคะ เรามีของเยอะมากในวันนี้ในการประมูลห้าร้อยบาทสำหรับสร้อยนี้ขนาดยังไม่ได้ลองสวมให้ดูยังได้ไปแล้วห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
มีใครจะให้สูงกว่านี้ไหมคะ ห้าร้อยบาทค่ะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ แปดร้อยบาทครับเอาละ
แปดร้อยบาทค่ะโอ้ ข้างๆรับกันเองซะแล้วนะคะ
อ่า
อย่าเพิ่งปล่อยกันค่ะอย่าเพิ่งต่อยนะคะแปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาทนะคะสร้อยของน้องลูกโป่งเท่าไหร่กันเอง เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับโอ้โห
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาที่ ที่คาดเดาไม่ได้จริงๆนะคะ
ไม่เข้าใจครับว่ามันต่อเนื่องกันยังไง
ว่า นั่นน่ะสิทำไมราคาจากห้าร้อยเป็นแปดร้อยเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทแต่เลขสวยมากๆค่ะยิ่งสูงก็ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะบุญก็ยิ่งเยอะยิ่งทำเยอะๆกับเราเลยนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะตอนนี้ราคาก็ยังไม่ได้สวมเลยเห็นไหมนี่ขนาดยังไม่ได้สวมยังมาเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทไม่ทราบว่ามีใครให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะไม่มากกว่าไหมคะด้านนู้นมีไหมคะอย่าเอาแต่ยืนดูนะคะ
ร่วมกันทำบุญครับเท่าไหร่ครับ
ช่วยกันทำมาหากินด้วยค่ะคะ
สองพันบาทครับ
สองพันบาทค่ะสองพันบาทนะคะเห็นไหมคะตอนนี้ความแดงเริ่มมีสงสารเล็กน้อยนะคะสองพันบาท
อ่ามองว่าเป็นในเรื่องของการทำบุญนะครับผลบุญนี้จะส่งให้คุณ
นะคะ สองพันบาทนะคะแต่ทุกอย่าง
เจริญขึ้นเจริญขึ้น
ถูกต้องค่ะทุกอย่างเป็นการทำบุญทั้งนั้นเลยนะคะสองพันบาทมีอีกไหมคะ เราต้องการได้มากจริงๆค่ะ เราต้องการอ่ะสวมก่อนสวมสวม
อ่า เดี๋ยวนะเป็นไม่ได้มีแค่สร้อยอย่างเดียวใช่ไหมน้องลูกโป่ง
ใช่ค่ะอันนี้มีสร้อยแล้วก็มีตุ้มหูนะคะอันนี้เนี่ยลูกโป่งคือเดินไปช้อปปิ้งมาคืออันนี้
อ่า
อ่า
เป็นของ handmade นะคะ
อ๋อ
สมัยตั้งแต่ก่อนเป็น
ครับ
เอ เอฟ อีกนะคะเนี่ย <laughs> สวมใส่นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นนี่หนอนชาเขียวกำลังดังนะคะ
ชิเมโจดัง
ใช่ค่ะลูกโป่งก็เลยขออินเทรนด์นิดนึงก็เลยซื้อมาไว้บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวลูกโป่งจะสวมให้ดู
นี่สวมแล้วสวมแล้ว
นี่
แต่ว่า
สวมลงไปแล้ว
ต้องหูนี่ตอนที่ประชาติดแล้วกัน
อ่า
เพราะว่า
คือให้เห็นกันไปเลยนะคะว่า
โชว์หู
เรียกว่าเหมาะกับใบหน้าเหลี่ยมๆของพัดจริงๆนะคะ
สวมของจริงอ่าสวมจริงตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ
มีใครมากกว่า
นะคะ
สองพัน บาทไหมครับยกมือครับ
มีไหมคะ สองพัน บาทค่ะ
สองพันบาทครับมีใครมากกว่า สองพัน บาทไหมยกมือได้เลยครับ
เอารูปไปเป็นหลักฐานได้เลยนะคะว่าน้องลูกโป่งใส่จริงๆน้องพัชชาก็มาลองแล้วนะคะ สองพัน
อ่า
บาทครั้งที่หนึ่งค่ะ
พี่พัดต้องเต้นท่าหนอนไปด้วยค่ะ
ชิเมโจได้เต้นไงเต้นไงเต้นไง
ไม่ได้ไม่ได้บริษัทสั่งให้รักษาภาพพจน์นะคะ
อ่า
ช้าช้าไปแล้วมั้งน้องนะคะช้าไปแล้วมั้งน้อง
แต่ตลกมากก็ไม่ได้นะคะเกรงใจ
อ่า
จริงเหรอ
ดูอึดอัดนะฮะ
ไม่น่าวันนี้ดูเกรงๆไงไม่ทราบนะเอาเป็นว่ามา สองพัน บาทครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครให้เพิ่มไหมคะ สองพัน บาทครั้งที่สอง
ครับ
และ สองพัน บาท
นับ นับ
ครั้งที่สามค่ะเราให้ไปเลยค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเอาละค่ะไปมอบให้เขาไปมอบไปรับตังค์กับพี่เขามาด่วนเลยด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวพี่
ขึ้นมาด้านบนเลยครับขึ้นมาด้านบนเลยครับ ขึ้นมาด้านบนเลยครับ
ไม่เป็นไรเราให้ลงไปมอบข้างล่างเลยนะคะ
อ่า
มีหนุ่มหล่อจากกาชาดของเราลงไปรับตังค์ให้ด้วยนะคะคอยนับตังค์อย่างดีไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวถ่ายภาพ ครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยครับ
ก็ จะมีรูปภาพด้วยนะคะ แล้วก็มีซองใส่อ c เซสซอรี่นะคะ จะได้เก็บไว้ได้นานๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่ให้ลูกโป่งเห็นนะคะ
ต้องใส่
ลูกสาวลูกสาวใส่ค่ะ
นี่เป็นการบังคับว่าต้องใส่ เมื่อประมูลไปแล้วต้องใส่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ปรบมือดังให้ด้วยครับ
ต้องร่วมนะคะอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะสำหรับงานนี้นะคะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เข้ากาชาดจริงๆนะคะแล้วก็น้องทั้งสองคนจะต้องขึ้นไปเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
ถ้าสมมติว่าคืนนี้ไม่มีอะไรทำนี่ขึ้นไปข้างบนได้ มีอีกหลายหนุ่มรออยู่
นะคะ โอเคสำหรับการประมูลนะคะสำหรับการประมูลนะคะยังมีคงมีต่อไปยังมีดาราศิลปินอีกหลายท่านเลยที่นำของมาประมูลอยู่ด้านนี้ที่ให้เห็นนะคะเดี๋ยวสักครู่พี่บุ๋มจะประมูลของพี่มิ้นท์มาริวันเจมิน่านะคะก๊อกไม้นะคะซีควินนะคะมีน้องน้ำฝนพัชรินนะคะแล้วก็มีของเอ่อ มีของน้องแอฟทักษะออนด้วยนะคะตามเรียงลำดับกันมาเลยนะคะเอาเสียงปรบมือให้กับน้องลูกโป่งแล้วก็น้องพัชชาค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะครับในโอกาส
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
นี้ครับผมขอ เรียนเชิญครับก็จะมามอบประกาศนียบัตรให้กับน้องนะครับขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์อรุณีประภาหอมเศรษฐีครับตัวแทนจากสภากาชาดไทยให้เกียรติขึ้นมอบนะครับประกาศนียบัตรให้กับน้องๆครับ ให้กับน้องประชาและน้องลูกโป่งครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วฮะ มาร่วมทำความดีด้วยกันแล้วก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ปรบมือเลยครับ
เย้ เราต้องนะคะแสดงความชื่นชมนะคะสำหรับ ศิลปินที่มีความสามารถน่ารักนิสัยดีแล้วก็ใจบุญอีกด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับน้องพัชชาครับปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ตัวแทน จาก True Academy Fantasia ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับประมูลการกับศิลปินนะฮะ True Academy Fantasia
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ